เดี๋ยวต่อยจะพาไปดูรอบๆบริเวณวัดนะคะ ไปค่ะ แดดก็ดีนะคะวันนี้ค่ะ มีน้ำพุข้างล่างด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ที่เรามองเห็นน้ำพุเมื่อตะกี้นี้นะคะ นี่เลยที่เรามองเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสระนะคะ เพื่อนๆที่ถึงเทศกาลนะคะลอยกระทงนะคะ คนก็จะมาลอยกระทงอยู่ตรงนี้ค่ะ มีสะพานด้วยค่ะนู่นเลย ประเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานกันนะคะ อันนี้ด้านหลังวัดนะคะ จะเป็นสวนนะคะ การ์เด้นของวัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินไป รอบๆสระเนาะ ชมลายทางไปด้วยค่ะ สระน้ำก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ มีพี่นะคะ พี่คนไทยบอกว่าเทศกาลลอยกระทงเขามาลอยกันตรงนี้นะคะ แต่ต๋อยเองยังไม่เคยมาเทศกาลลอยกระทงนะคะ ที่วัดนี้เลยค่ะ ก็ไม่ค่อยมีดอกไม้เท่าไหร่เนาะ น่าจะเป็นเอ่อช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ summer มันหมดแล้วอะค่ะ ก็เข้าหนาวแล้ว อุ้ยมีรถนี่ด้วยขวางทาง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเนาะ เราเดินผ่านนะคะ เพราะว่าเออ มีคนทำสวนค่ะ แต่แต่คุณลุงไม่อยู่นะคะ นี่เลยเห็นมีการเอ่อลงนะคะ ลงต้นไม้ใหม่ค่ะ มีพระด้วยนะคะ เอามาประดับที่สวนหลังนะคะ สวนหลังวัดนะคะ ที่การ์เด้นนะคะ นี่เลยสระน้ำแล้วด้านโน้นก็เป็นนะคะ พิธีนะคะ ที่ถวายอาหารพระนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นโบสถ์นะคะ แต่ตรงนี้ปิดค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆนะคะ ตรงนี้เป็นทางลงค่ะ ลงทางลงนะคะ คิดว่าเอ่อลอยกระทงนะคะ ก็จะเอากระทงไปลอยน้ำนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ น้ำเยอะนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะเลย น่าจะอยู่ระดับนี้ตลอดนะคะ น้ำก็กว้างนะคะ สระ สระ เอ่อ เป็นรูป เอ่อ ยาวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมการ์เด้นต่อ อุ้ย ตรงนี้สวยจัง ตรงนี้มีช้างด้วยค่ะ ตรงนี้มีช้างแล้วก็มีต้นไม้นะคะ คิดว่าคุณลุงน่าจะเอา เพิ่งจะเอาต้นไม้มาลงนะคะ นี่เลยนะคะ ร่องรอยของการลงใหม่ๆอยู่เลยนะคะ นี่ ตอยคิดว่าลุง คุณลุงน่าจะ เอ่อ เอ่อ ทำสวนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้อนรับเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึงนะคะเนี่ย คิดว่านะคะ <laughs> ส่วนตัวค่ะ คิดนะคะ ร่มรื่นนะคะ ข้างหลังนะคะ ต้นไม้ใหญ่หลายหลายต้นเลยค่ะ แต่ว่าไม่ ไม่ส่วนมากจะไม่มีดอกไม้เนาะ เพราะว่าหมดฤดูนะคะ ซัมเมอร์แล้ว เห็นแวบๆนะคะ คุณลุงเดินมาแล้วค่ะนะคะ คุณลุงไปที่ครัวมาค่ะ มีเรือด้วยค่ะ น้ำก็สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับกันเนาะ วันนี้เรามาบุกด้านหลังเลยนะคะเนี่ย ด้านตรงไปนี่ก็จะออกไปที่ถนนด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในงานกันเลยเนาะ